สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่อิตาลีเวโรนานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่เมืองเวโรนาประเทศอิตาลีกัน ประเทศนี้ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับ ภาพที่เราจะเห็นตรงนี้ก็คือเมืองเวโรนาอิตาลีสวยงามมากครับ เดี๋ยวจะเข้าไปชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือเวโรนาอิตาลีนะครับ ดอกไม้ก็ คุ้นคุ้นตานะครับ ลักษณะคล้ายๆ ดอกเข็ม น่าจะเป็นดอกเข็ม แล้วก็ดอกลำโพง โอ้สวยงามมาก ถิ่นกำเนิดที่มาของต้นไม้ดอกไม้ชนิดนี้อยู่ที่อิตาลีนะครับ นี่เรามาเห็นถิ่นกำเนิดของเขาแล้วดูสิครับ นี่มีหอคอย ไม่ทราบว่าหอคอยอะไรนะครับ หรือกำลังจะคอยหอหอคอยหอยคอ โอ้ไม่เกี่ยวกันนะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศของเมืองเวโรนา อิตาลีครับท่าน เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ประตูเมืองกันนะครับ ไปกันเลย พอเข้ามาสู่ประตูเมืองสิ่งที่เราเห็นโดดเด่นเป็นสง่านะครับ ก็คือ นี่เลยครับ เด่นเป็นสง่าก็คือขวดโคคาโคล่านั่นเองนะครับโคคาโคล่า หรือเราเรียกกันทั่วไปว่าโค้กนะครับ ปกติแล้วคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเติมวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวา ก็สามารถออกเสียงสูงได้ตามสำเนียงภาษาเก่าดั้งเดิมนะครับ ยกเว้นคำว่าโค้กนี่แหละครับ ที่เขียนทีไรจะต้องใส่ไม้โทกำกับทุกครั้ง เพราะไม่เช่นนั้นความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ นี่คือความสละสลวยของภาษานะครับ โค้กต้องมีไม้โทนะครับ ไม่มีไม้โทความหมายเปลี่ยนแน่นอนครับ ตอนนี้ โคคาโคล่า ก็ ยืนยืนเด่น เป็นสง่าคู่กับหอคอย ก็ไม่รู้ว่าหอคอยอะไร อันนี้ต้องไปถามกันนะครับ โอ้โห การจัดสวนแบบทรงสไตล์อิตาลีเลยนะครับ เราก็จะเห็นหอคอยมีหอนาฬิกา แล้วก็มีหอคอย ซึ่งสามารถขึ้นไปดูทัศนียภาพข้างบนได้นะครับ ตอนนี้สวนของเรา ก็ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลย แต่จะดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะครับ เหมือนกับ โอ้ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับ ไม่ค่อยมีคน ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นร้านขายของชำเอ่อของของฝากนะครับ มีภาษาอิตาลีเขียนไว้ว่า ปึงงี่เชียงก็ คุ้นๆนะครับ คุ้นๆ น่าจะเป็นภาษาตะวันตกนะครับ ภาษาอิตาลี คงจะขายพวกพาสต้าหรือไม่ก็มักกะโรนีอะไรประเภทนั้น คงไม่ใช่หมูยอหรือกุนเชียงแน่นอนครับท่าน เพราะว่าแถวนั้นก็คงจะกินไม่เป็นนะครับ นี่คือหอนาฬิกา บรรยากาศข้างในดูเงียบสงบเลยนะครับ ถึงขั้นสงัดเลยทีเดียว บรรยากาศท่ามกลางหุบเขานะครับเมืองเวโรนาเราก็จะเห็น หมอก ที่อยู่ข้างบนภูเขาอันไกลโพ้นนะครับมีเมฆหมอกลอยไปลอยมาสูงเสียดฟ้าน่าดูชมนะครับบรรยากาศตรงนี้ก็จะมี สระน้ำแล้วก็มีโรงแรมที่พักนะครับ ก็ก็น่า สวยงามนะครับสวยงามอารามตาถึงแม้ว่าหมอกข้างบนนั้นจะดู หงอยๆไปนิดเพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อย มาเท่าไหร่นะครับก็ก็อาจจะหงอยไปอีกไม่นานครับเดี๋ยวก็คงจะคึกคักกลับมาคึกคักเหมือนเดิมครับผมนี่คือเวโรนาอิตาเลีย ขณะนี้บรรยากาศของการท่องเที่ยวดูเงียบเหงาถนัดตานะครับร้านรวงต่างๆก็ปิดกิจการลงในเวโรนาก็รู้สึกว่า จะ ไม่มี แทบจะไม่มีร้านไหนเปิดขายเลยมีแต่ร้านปกติธรรมดานะครับแม้แต่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแท้ๆที่ไม่น่าจะปิดตัวลงได้ ก็ก็ต้องปิดตัวลงนะครับ ก็เห็นแต่เพียงร้านเปล่าๆนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นของเวโรนาก็ตอนนี้ปิดตัวลงแล้วนะครับ คงจะเป็นพิษเศรษฐกิจนะครับทำให้ร้านสะดวกซื้อชื่อดังอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งอยู่ในสถานที่เช่นนี้ไม่น่าจะปิดตัวลงได้ก็ก็ต้องปิดตัวลงครับท่าน เพราะเมื่อไม่มีลูกค้าแม่ค้าแม่ขายก็อยู่ไม่ได้ครับ อ่านี่คือบรรยากาศเงียบเหงาของเวโรนาจนกลายจะเป็นเมืองร้างไปแล้วนะครับ นี่คือสภาพของเวโรนาในปัจจุบันนะครับ อดีตเคยรุ่งแต่ปัจจุบันโรยรานะครับ ก็แทบจะเป็นเมืองร้างไปแล้ว ครับท่าน ก็พามาชมกันนะครับบรรยากาศเก่าๆเดิมๆซึ่งอดีตนั้นคนคึกคัก จนแทบจะ หาไม่มีที่เดินนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ ก็เงียบเหงาไปตามสัจธรรมนะครับเมื่อไม่ได้รับความนิยมก็ต้อง ต้องปิดตัวไปครับท่าน